สวัสดีครับมาดูพระเครื่องกับช่อง YouTube ไอซ์ชัยนาทนะฮะ มาดูเหรียญอาจารย์ฝั้นรุ่นเจ็ดนะครับ อาจารย์ฝั้นรุ่นเจ็ด เป็นเหรียญทองแดงรมดำ สภาพสวยๆเนี่ย ถ้ารมดำรมดำเต็มๆเนี่ย สี่หมื่นบวกนะครับสตาร์ทสี่หมื่น สี่หมื่นบวก อาจารย์ฝั้นรุ่นเจ็ด เหรียญนี้เนี่ยถือว่า รมดำไม่เต็มนะครับมี ร่องรอย รมดำบางนะครับบางๆอาจารย์ฝั้นรุ่นเจ็ด มีสองตัวตัดนะตัดหยาบกับตัดละเอียดนะอันนี้เป็นตัวตัดละเอียด นะ ตำหนินะตำหนิร่องเนี่ยร่อง <coughs> ตัวตัดละเอียดนะจะเป็นร่องตรงนี้นะครับตรงประมาณ คิ้วหลวงพ่อนะร่องลึกๆนะ มองตาเปล่านะเห็นเป็นร่อง ใต้หูเหรียญเนี่ยมีบาร์โค้ด เจ้าของห่วงมากแล้วได้มาก็ <laughs> กะว่าจะเก็บไว้สักเหรียญแล้วก็ ทนแรงกดดันไม่ไหวนะครับเพราะว่าช่วงนี้พระเข้าเยอะนะพรุ่งนี้ก็ มีนัดจ่ายอีกสามหมื่นกว่านะครับเดี๋ยวต้องออกมา เผื่อเจอเจ้าของใหม่นะครับ <coughs> อาจารย์ฝั้นรุ่นเจ็ดนะด้านหน้าเนี่ยเป็นบล็อกเดียวกับเหรียญรุ่นแรกนะเป็นบล็อกเดียวกันทั้งหมดนะครับ ด้านหลังนี่ก็เปลี่ยน เป็นแต่ละรุ่น ถ้ารมดำเต็มๆ สี่หมื่นอัพนะครับ สี่หมื่นอัพ สภาพนี้ ถือว่า สภาพสวยเลยครับแค่รมดำเปิด เอา สองหมื่น บาทนะครับ สองหมื่น บาทนะเพื่อเจอเจ้าของนะครับ อาจารย์ฝั้นรุ่นเจ็ด สองหมื่น บาท บอกเลยว่าไม่มี ที่ไหนเปิดต่ำเท่าที่นี่อีกแล้วนะครับ หาทุกองค์รับประกันตลอดชีพนะลูกค้าใหม่เยอะนะลูกค้า ลูกค้าวันหนึ่งเนี่ยน่าจะ สองถึงสาม รายนะเข้ามานะครับ บอกก่อน พระหนึ่งองค์ไม่มีลดนะครับติดสององค์ขึ้นไปลดให้ได้นะครับพระไม่ได้บวกเยอะนะครับพระรับประกันพระแท้ทุกองค์ นะ <coughs> ผมนี่คุยง่ายสุดแล้วนะครับ แต่ถ้าเจอลูกค้า ไม่ดีเดี๋ยวต้องขออนุญาตบล็อกนะครับ <coughs> ตลับยาหม่องหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทองนะครับ เอาหกร้อยนะหกร้อยบาทนะ พอดีลูกค้าไม่ใช่ลูกค้านะครับมีคนเข้ามาป่วนก็เยอะนะครับ เข้ามาเอามั่งไม่เอามั่งถามนู่นถามนี่นะครับ ต้องตัดออกนะครับ เหรียญสามรอบในหลวงนะครับสามรอบในหลวง เอาห้าร้อยบาทนะครับสวยๆผิวน้ำทองนะห้าร้อยบาท สมเด็จฟ้าผ่านะครับสมเด็จฟ้าผ่าปีสองหนึ่งหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับหลังดอกจัน สมเด็จฟ้าผ่า หลวงปู่โต๊ะเสกหลังดอกจัน หนึ่งพันบาทนะครับหนึ่งพันบาท พระรอดหลวงปู่หมุนนะครับห้าร้อยบาท พระรอดหลวงปู่หมุน <coughs> ห้าร้อยบาท เหรียญหลวงปู่แหวน ปีหนึ่งเจ็ด หลวงปู่แหวนปีหนึ่งเจ็ดหนึ่งพันบาทนะครับหนึ่งพันบาท เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง หกร้อยนะครับหลังพระเจ้าตากกูผู้ชนะนะครับหกร้อยบาท เหรียญรุ่นสอง หลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดนะครับเนื้ออัลปาก้านะ ผิวน้ำทองนะสวยๆนะครับ รุ่นสองหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรด สองพันห้าร้อยบาทนะครับสวยน้ำทองกระจายนะ ปิดตารุ่นสามนะครับหลวงพ่อเสงวัดแหลมทรายนะครับ พระเหนียวทางใต้นะฮะ หลวงพ่อเสงวัดแหลมทราย ปิดตารุ่นสาม เอาเก้าร้อยนะครับเก้าร้อยบาท เหรียญหลวงปู่แหวน หลวงปู่แหวนนะครับเหรียญกลมตอกโค้ดนะห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อตาบ วัดมะขามเรียงนะครับสองห้าสองเก้า สร้างสชอหมวกเหล็ก เหรียญหลวงพ่อตาบเนี่ยเอาสามร้อยพอเนี่ยสามร้อยบาท หลวงพ่อสุดนะครับ จีวรแลบนะครับเสือหมอบจีวรแลบ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับจีวรแลบ เอา สองพันสองร้อย นะครับ สองพันสองร้อย บาท สีวดีหลังกระดานนะครับสีวดีหลังกระดาน เป็นพระยุคต้นของหลวงพ่อกวยนะครับแล้วก้นก้นจิกนะฐานจิก ฐานจิกเนี่ยคือ ที่ฐานนะจะมีเส้น เป็นเส้นรอยจิกนะ น่าจะเกิดจากการงัดพระขึ้นมานะครับ มีทุกองค์นะเส้นตรงนี้นะตรงนี้ ศิวลีฐานหลังกระดานนะครับ พระยุคต้นหลวงพ่อกวยนะ สองพัน บาทนะครับ สองพัน บาท ฐานจิก รูปหล่อหลวงพ่อแต้ม วัดพระ ลอย วัดพระลอย จังหวัดสุพรรณบุรี อำเภอเมือง หลวงพ่อแต้มสุพรรณบุรีนะครับ <coughs> เอาหกร้อยนะรูปหล่อ ปกมีสององค์นะปกหลวงปู่แพ้ว ปกหลวงปู่แพ้วเนี่ยเอาห้าร้อยนะครับ มีสององค์สายเหนียว นครปฐม หนุมานหลวงปู่บัวธรรมโกนะครับ จังหวัดตราด หนุมานหลวงปู่บัว ก้นเหมือนจะอุดมวลสารนะครับนอนกล่องเดิม เอาแปดร้อยนะครับหนุมานหลวงปู่บัวแปดร้อยบาท หลวงปู่บัว พื้นที่น่าจะเล่นกันเกินนะครับแปดร้อยบาท ปกโพหลวงปู่เพิ่ม วัดกลางบางแก้วนะครับเนื้อผง ปกโพหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วเอาพันสามนะครับพันสามร้อยสมเด็จปกโพ นะใครสนใจ รายการไหนก็ทักไลน์มานะครับสวัสดีครับ